สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการรับเงินนะครับเข้า Truemoney Wallet นะครับจากการเล่นเกมแอปหาเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับผมเป็นแอปเกมมาใหม่นั่นเองนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะสอนวิธีการถอนเงินให้นะครับอันนี้ก็เป็นยอดคะแนนเหรียญทองที่ผมมีอยู่นะเดี๋ยวผมจะทำการถอนไปยังบัญชี Truemoney Wallet ให้ดูในคลิปนี้เลยนะครับก็ใครสนใจอยากจะลองทำเงินดูเนี่ยก็ดูได้ในคลิปนี้เลยนะครับว่าเล่นแบบไหนถึงจะได้รับเงินเข้า Wallet นะครับไปดูในคลิปนี้กันเลยฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับสอนวิธีการถอนเงินนะครับจากแอปเล่นเกมฟรี Truemoney Wallet นะครับผมเป็นแอปใหม่นั่นเองนะครับที่ผมได้รีวิวการสมัครการใช้งานไปในคลิปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะสอนวิธีการถอนเงินให้นะครับว่าการถอนเงินเนี่ยต้องถอนแบบไหนอย่างไรแล้วก็ยอดเงินที่เราถอนไปเนี่ยมันจะเข้าบัญชี Wallet ของเราทันทีหรือเปล่านะครับไปดูในคลิปนี้กันเลยฝากกดไลค์ด้วยนะสำหรับขั้นตอนแรกเลยนะครับผมก็จะต้องดาวน์โหลดแอปเกมที่ใช้ในการทำเงิน Truemoney Wallet กันก่อนนะครับสำหรับตัวเกมเนี่ยจะดาวน์โหลดได้แค่บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store วิธีการดาวน์โหลดก็ง่ายๆเลยนะครับเข้ามาในส่วนของ Google Play Store แล้วก็ทำการพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือนะครับผมจะมีชื่อแอปนะครับมีรูปแอปมาให้ทางด้านซ้ายมือเราสามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราได้เลยสำหรับแอปที่ผมจะมาอัปเดตในเรื่องของการถอนเงินให้วันนี้นะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะครับ CrazyHero นะครับก็เป็นแอปใหม่นะที่ผมได้รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับสำหรับหลายๆคนที่ได้ดาวน์โหลดไปเล่นไปลองใช้งานกันดูแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูการถอนเงินในคลิปนี้กันนะครับก็ยังมีหลายคอมเมนต์ที่สอบถามเข้ามาว่าการถอนเงินเนี่ยเล่นแล้วไม่เห็นถอนได้เลยนะครับทำตามแล้วก็ไม่เห็นถอนได้เลยนะครับถอนเงินแบบไหนไม่เห็นเงินเข้าเลยนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ในคลิปนี้จบเลยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยนะการดาวน์โหลดพิมพ์ชื่อตามนี้ได้เลยหรือว่าจะกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะครับจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแล้วก็วิธีการสมัครของแอปนะสามารถกดเข้าไปดูตามคลิปวิดีโอในคลิปแรกได้เลยหรือว่าจะดูที่ด้านล่างตรงคำอธิบายด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับเคล็ดลับการถอนเงินห้า หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยทำงานหนักเพื่อสร้างรายได้และถอนเงินสดทันทีเมื่อถึงจำนวนโดยไม่ต้องเจาะนะครับอ่ะตอนนี้ก็ยังไม่ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กดข้ามไปก่อนนะครับโอเคนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของตัวแอปเนี่ยมันก็จะขึ้นหน้าหลักแบบนี้เลยนะครับในการเล่นการใช้งานเนี่ยเดี๋ยวผมจะแนะนำเมนูด้านล่างก่อนนะเพราะว่ามันมีเพียงแค่สองเมนูเท่านั้นนะครับว่าแต่ละเมนูเนี่ยคืออะไรทำอย่างไรนะครับเมนูแรกนะครับ สามพันห้าร้อย ทับคนนะครับก็คือ สามพันห้าร้อย เหรียญทองต่อหนึ่งคนอันนี้จะเป็นในส่วนของการเชิญชวนการสร้างรายได้จากการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับตรงนี้เนี่ยทุกคนมีสิทธิ์ทำเท่ากันแล้วก็เหมือนกันหมดทุกคนแล้วก็รายได้รางวัลจากการเชิญเนี่ยทุกคนได้เหมือนกันเท่ากันนะครับสิบสองบาทนะครับที่เป็นตั๋วเงินเขียวและก็ สาม พันห้าร้อย บาทเป็นคะแนนเหรียญทองนะครับ ตรงนี้เนี่ยทุกคนสามารถกดเชิญด้านล่างตรงนี้ได้เลย กดเชิญเลย พอเรากดเชิญเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นข้อความเป็นคำแนะนำของทางแอปนะ จะมีลิงก์แนะนำของเรา แล้วก็มีรหัสโค้ดของเรา เราสามารถกดคัดลอกรหัสตรงนี้นำไปโพสต์นำไปแชร์ผ่านช่องทางออนไลน์ของเราเองได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถเอาไปโปรโมทแนะนำได้หมดเลยทุกช่องทางของคุณนะครับคำอธิบายนะครับในส่วนของกฎนะของการเชิญเพื่อนนะครับ ตั้งแต่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่เนี่ยเขาจะแบ่งเป็นกฎตามนี้นะครับ เราก็ลองอ่านดูว่าเงินรางวัลนะครับที่เราจะได้รับจากการเชิญเพื่อนเนี่ย สามพันห้าร้อย เหรียญทองแล้วก็ สิบสอง บาทเนี่ยเราจะได้รับแบบไหนอย่างไรมันก็จะขึ้นตรงหน้านี้เลยนะครับ อันนี้คือการเชิญเพื่อนในส่วนของเมนูแรก ในส่วนของเมนูที่สองเนี่ยจะเป็นการทำภารกิจในแต่ละวัน เมื่อเราเข้าเล่นเราเข้าใช้งานนะครับ ครบแต่ละหัวข้อเราจะได้รับคะแนนเพิ่มเติมในส่วนของภารกิจตรงนี้นะครับภารกิจตรงนี้เนี่ยจะทำได้วันละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับผมเมื่อเราทำจบแล้วในวันนี้นะครับ ในพรุ่งนี้เนี่ยเราก็กลับมาทำใหม่ได้นะครับ รอเวลาเที่ยงคืนนะมันจะ refresh ภารกิจให้เรานะครับ อันนี้คือเมนูด้านล่างสองเมนู ต่อมาเรามาดูที่ฝั่งซ้ายมือนะครับ มีสองเมนูเหมือนกัน เมนูแรกนะครับ ยี่สิบห้า บาทนะครับ ที่เป็นคะแนนเหรียญทองเนาะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเล่นหมุนวงล้อนะครับ การเล่นหมุนวงล้อตรงนี้เนี่ยให้เราเล่นเพื่อรับคะแนนในเกมในแอปนี้เท่านั้น อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยมี iPhone มีเงินรางวัล มีกล่องของขวัญทั้งสี่กล่อง ถ้าเรากดถอนเงินตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็หมุนวงล้อให้เราใช่ไหม ขอแสดงความยินดีคุณได้รับรางวัลนะครับ สังเกตในรูปภาพที่มันขึ้นมาตรงนี้นะครับ ไม่ต้องกดรับใดๆทั้งสิ้นนะครับ ดูจากตรงนี้ก็รู้แล้วนะว่ามันคืออะไร ให้เรากากบาทปิดไปได้เลย หรือว่ากดย้อนกลับไปนะครับผม ให้เราเล่นเพื่อรับคะแนนในแอปเกมเท่านั้น ส่วนของรางวัลอื่นๆ เขาไม่ให้เราจริงแน่นอนนะครับ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะ เพราะว่าผมจะไม่รับผิดชอบใดๆ หากคุณไปกดเล่นแล้วคุณเสียรายได้เสียเงินต่างๆนะครับ อันนี้ผมไม่รับผิดชอบนะ ต่อมาอันที่สองนะครับที่เป็นรูปมีดดาบนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันกับอันแรกเลยนะ เป็นการหมุนวงล้อนะครับในการเล่นทำภารกิจ มันจะมีจำนวนการหมุนให้เรา แปด ครั้ง เราก็หมุนนะครับ จะมีบัตรของขวัญ Google Play สามพัน นะครับ แล้วก็ WhatsApp นะครับ iPhone แล้วก็อ่า AirPods นะครับผม นี้เนี่ยมันคงไม่ให้เราง่ายๆ และก็ไม่ให้เราจริงแน่นอนนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะกดได้ก็ตามนะครับผม มันจะต้องให้เราเสียเงินแน่นอน อย่างเช่น Big Win นะครับ รับเงินเข้า Wallet นะครับ ห้าร้อย บาท กด Go อันนี้ผมไม่นะ เพราะว่าผมก็รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ และผมก็จะไม่รับเงินรางวัลจากตรงนี้ด้วยนะครับผม Big Win หนึ่งพัน นะครับ กากบาทปิดไปเลย ไม่ต้องสนใจนะสำหรับของรางวัลที่มันแจ้งมาสำหรับนี้นะ ต่อมานะครับฝั่งขวามือนะครับ ก็จะมีสองเมนูเหมือนกันนะครับ อันแรกนะครับ หกสิบ เค นะครับ อันนี้ก็เป็นเงินปันผลนะครับที่เราสามารถกดรับได้นะ ห้าสิบ เหรียญทองนะครับ กดยินดีรับมานะ เราต้องทำการทำภารกิจต่างๆ ตรงนี้เนี่ยให้สำเร็จก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าสู่ระบบการเล่นผ่านด่าน สิบ เลเวลนะครับผม สิบ ระดับเนาะเราก็มากดรับตัวเงินตรงนี้ได้นะครับกดยินดีรับไป ถ้าเราเล่นจนถึงระดับตามที่เขากำหนดเนี่ยมันก็จะได้รับในส่วนของในส่วนของตัวเงินเขียวเข้ามาเพิ่มเติมนะเราก็เล่นแล้วเราก็ทำตามภารกิจดูนะครับ วิธีการเล่นเกมก็คือตรงหน้าจอหลักตรงนี้เลยนะครับ ในส่วนของคำว่า start นะ ต่อมานะครับเป็น วี ไอ พี เจ็ดสิบ เหรียญทองนะครับ อันนี้น่าจะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับผมเป็น วี ไอ พี เนาะรับตัวเงิน สิบ เจ็ดสิบ บาทนะครับ โดยการแชร์ไปยังหน้าโปรไฟล์ Facebook นะครับ อันนี้ก็ถ้าของใครไม่ขึ้น วี ไอ พี เนี่ยก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าของผมมันก็ขึ้นปกติ โดยที่ไม่ได้เป็นลูกค้า วี ไอ พี ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ต่อมาการถอนเงินนะครับ อันแรกเลยนะฮะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทตรงนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยคอมเมนต์สอบถามเยอะมากนะครับ แล้วก็ช่วยให้ผมรีวิวอะไรต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการถอนเงินตรงนี้ ซึ่งการถอนเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทตรงนี้เนี่ยเขาไม่ได้ให้เราถอนง่ายๆแน่นอนนะครับ เขาก็จะมีภารกิจเข้ามาให้เราทำไม่ว่าจะเป็นการเล่นนะครับ และก็การจองคิวในการถอนเงิน หรือการเชิญเพื่อนให้ครบตามจำนวนก่อนการถอนเงินนะครับ ใครที่ทำครบแล้วเนี่ยก็ลองกดถอนดู พอเรากดถอนเสร็จแล้วเนี่ยมันจะขึ้นให้เราทำตามภารกิจต่างๆที่เขากำหนดไว้ พอเราทำครบแล้วเนี่ยได้ถอนเงินแล้วเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเงินที่เราถอนไปเนี่ยมันจะเข้าหรือเปล่าในส่วนของกิจกรรม หนึ่งพันห้าร้อย บาทตรงนี้ เพราะว่ามันเป็นยอดเงินที่ให้เราเยอะมากในการถอนเงิน แล้วก็การทำเงินตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้ทำยากนะครับ มันทำง่ายมาก แล้วก็การเล่นแป๊บเดียวครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาท จากการเล่นครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยผมเล่นไปไม่กี่วันนะครับ ก็ หนึ่งพัน กว่าบาทแล้วนะครับ ที่เป็นตั๋วเงินเขียวตรงนี้นะครับ เล่นให้ครบแค่ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วเราก็มากดถอนเงินดู พอเรากดถอนเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีภารกิจแทรกขึ้นมาให้เราทำอยู่แล้วนะครับทุกทุกอันนะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้เนี่ยมันจะมีภารกิจเสริมนะครับ แต่ถ้าคุณอยากถอนแบบโดยตรงนะครับ ไม่ต้องทำภารกิจเลย ก็คือการใช้คะแนนเหรียญทองในการถอนเงิน การใช้คะแนนเหรียญทองในการถอนเงินเนี่ยก็คือมีคะแนนเหรียญทองครบ หนึ่งหมื่น คะแนนนะครับ เท่ากับ สิบ บาท เราสามารถกดถอนเงินเข้า wallet ได้เลย เพราะว่าขั้นต่ำในการถอนเงินเนี่ยเริ่มต้นที่ สิบ บาท ในส่วนของคะแนนเหรียญทอง แล้วคะแนนเหรียญทองเราจะไปหาตรงไหน หลายๆคนก็ยังไม่รู้นะ การหาคะแนนเหรียญทองเนี่ยมันก็มีจากการเล่นเกมนะครับ ตรงนี้นะครับผม การทำภารกิจนะครับ และก็ด้านล่างนะครับ ก็จะมีการทำภารกิจรายวันนะครับ ที่เราสามารถทำแล้วก็รับเหรียญทองได้ รวมไปถึงการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับ ส่วนการเล่นเกมตรงนี้เนี่ยเราก็ได้รับเหรียญทองแล้วก็ได้รับตั๋วเงินเขียวเหมือนกันนะครับ กดสตาร์ทตรงนี้นะ การเล่นเกมเนี่ยก็คือหนึ่งเลยนะครับ ก็คือเราจะต้องให้นะครับตัวนี้นะครับเป็นฮีโร่ของเราเนาะให้อยู่รอดนะครับผม แล้วก็ถ้ามีองค์หญิงขึ้นมาแบบนี้เป็นผู้หญิงขึ้นมา เราต้องให้รอดทั้งคู่นะครับ ส่วนด้านล่างมีสัตว์ประหลาดอยู่นะครับ ให้เราปล่อยไฟลงมาก่อนนะครับผม นี่ปล่อยไฟลงมา จากนั้นก็กดไปที่กุญแจนะครับ ปล่อยน้ำลงมาให้มันดับไฟ จากนั้นนะครับก็ปล่อยลงมาทั้งคู่เลยนะครับแค่นี้นะครับให้รอดปลอดภัยทั้งคู่ มันก็จะผ่านด่านแบบนี้เลยนะครับแล้วมันก็จะได้รับในส่วนของตัวเงินเขียวขึ้นมา แล้วก็คะแนนเหรียญทองประมาณนี้นะครับในการเล่นเกม อันนี้คือการเล่นนะครับอันนี้ผมรับมาแค่ สอง บาทพอเนาะพอทุกครั้งที่เราเล่นเนี่ยทุกครั้งที่เราจะรับยอดเงินเต็มเนี่ยมันจะให้เราดูโฆษณาวิดีโอก่อนนั่นเองนะครับเราก็เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆส่วนการถอนเงินนะครับผมจะถอนเป็นคะแนนเหรียญทองเนาะอ่ะเดี๋ยวผมครบ หนึ่งพันห้าร้อย ตัวเขียวก่อนเดี๋ยวผมมาทำคลิปถอนให้ดูว่าภารกิจมันจะมีอะไรบ้างนะครับอันนี้ผมจะถอนเป็นเหรียญทองก่อนนะครับ เก้าสิบห้าบาทจุดเจ็ดแปดห้า สตางค์นะครับเพราะว่าผมมี เก้าหมื่น เหรียญทองนะ เก้าหมื่นห้าพัน นะครับผมก็จะถอนทั้งหมดเลยเลือกวิธีการถอนเป็น True Money Wallet ก่อนนะครับเลือกแบบนี้กดถอนออกทั้งหมดอ่าพอเรากดถอนออกทั้งหมดแล้วเนี่ยเขาก็จะมีตัวอย่างการใส่เบอร์ Wallet ให้เราให้ดูด้านล่างตรงนี้ให้เรากรอกเบอร์ Wallet ของเราลงไปในช่องนี้ทั้งหมด สิบ ตัวได้เลย การกรอกเบอร์ Wallet นะครับอย่ากรอกผิดเด็ดขาดนะครับผมกรอกให้มันถูกต้องนะโอเคนะครับถอนเงินสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เก้าสิบห้าจุดเจ็ดแปดห้า สตางค์นะครับกดยินดีรับนะตรงนี้เนี่ยมันบอกว่าให้เรารับตัวเขียวอีก ยี่สิบบาทจุดสามนะครับแล้วก็กดยินดีรับไปเลยอ่าโอเคนะครับนี่คือขั้นตอนวิธีการถอนเงินของ True Money Wallet นะครับอ่ะนี่เป็นประวัติการถอนเงินนะครับตรงนี้เนี่ยมันบอกว่าการถอนเงินเป็นตัวหนังสือสีเขียวแล้วนะครับ เก้าสิบห้าจุดเจ็ดแปด สตางค์นะครับถอนในวันที่ ยี่สิบ เดือน สิบเอ็ด นะครับผมเป็น True Money Wallet นะอยู่ระหว่างการตรวจสอบยอดเงินนะครับก็รอเงินเข้านะก็ตามที่เขากำหนดไว้ด้านล่างตรงนี้เนี่ยการกฎของการถอนเงินนะครับหนึ่งคือการถอนเงินทั้งหมดมักจะหักยอดคงเหลือทั้งหมดนะครับและจะโอนยอดถอนไปยังบัญชีของคุณที่กำหนดไว้ก็คือเบอร์ที่เรากรอกไว้นั่นเองนะครับการจ่ายเงินเนี่ยก็จะเข้าภายในนะครับหนึ่งนาทีหรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถ้าเงินยังไม่เข้าก็ดูตามนี้ได้เลยนะครับหนึ่งวันเนี่ยจะถอนได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับคิดว่าเงินน่าจะเข้าไม่เกินวันพรุ่งนี้นะครับผมก็น่าจะรอเงินเข้าก่อนนะครับส่วน หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยเดี๋ยวผมครบ หนึ่งพันห้าร้อย ก่อนเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกให้อีกรอบนะครับอันนี้ก็เป็นการถอนโดยการใช้คะแนนเหรียญทองเนาะใครที่ครบแล้วเนี่ยก็ลองเข้าไปถอนดูได้เลยฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ